<coughs> ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม MyLittlePony ในอีเวนต์ Nightmare Rarity มุมมองใหม่วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันจบอีเวนต์แล้ว และนี่ก็เป็นเวลา หกโมงเย็น เราก็จะมารับรางวัล Community กัน เย่ มาดูเนื้อเรื่องตอนจบกันเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อเรื่องระหว่าง อ่า ช่วงระหว่างอีเวนต์เนาะ ทุกคนก็คงได้อ่านเนื้อเรื่องกันไปบ้างแล้วนะ มาดูกันนะคะ เนื้อเรื่องตอนจบ เฮ้อ เป็นเรื่องที่พิเศษไปเลยใช่ไหม แค่ได้ฟังอีกครั้งก็น่าตื่นเต้นแล้ว คิดดูสิว่าถ้าไปอยู่ในเรื่องจริงๆจะขนาดไหน แต่บทเรียนมิตรภาพที่ฉันได้เรียนรู้มาก็ยังเป็นจริงเสมอ แม้ในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด เราทุกคนก็มีพลังที่จะพิชิตความกลัวของตัวเองได้ด้วยแสงแห่งความรัก มา ทุกคนมีใครเติมเงินซื้อเพชรกันบ้าง ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเราไม่เติมแล้วนะ ไม่เติมละ อ่า นี่ไง เราสะสมเหรียญวิเศษนะคะ ได้ประมาณ ห้าแสน เหรียญ แล้วเราก็แลกเป็นเพชรได้ สามสิบ เม็ดนั่นเอง อันดับ community ของเรานะคะ อยู่ที่อันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง โอเค เราก็จะมารออีเวนต์ใหม่กันเลยนะคะ อีเวนต์นี้ก็ได้จบลงไปละ นี่รางวัล community เราก็ได้อวตารรูป Spike แล้วก็รางวัล community รางวัลที่สามนะคะ ก็ได้เพชรอีก ยี่สิบ เม็ด รวมเป็น ห้าสิบ เม็ดนะคะ วันนี้ สัญลักษณ์อีเวนต์เราก็หายไปแล้ว นี่ ตรงนี้ก็จะกลับมาเป็นแคมป์ไฟเหมือนเดิม นี่นะคะ เราก็รออีเวนต์ใหม่เนาะ นี่ไงพื้นที่ถูกล็อกเอาไว้ ขอโทษด้วย ไม่มีการผจญภัยในขณะนี้ คอยติดตามข่าวและเข้ามาดูการผจญภัยใหม่ๆเรื่อยๆนะ ก็รอติดตามข่าวนะคะว่าอีเวนต์หน้าจะเป็นอะไร เพราะว่าในอัปเดตใหม่ที่อัพมาล่าสุดก็ยัง ก็ยังไม่มีบอกว่าจะมีอีเวนต์อะไร มีบอกแค่อีเวนต์เดียวนะคะ เห็นไหมอันนี้ก็จะอัพเรื่องอื่นนั่นแหละ มันไม่มีบอกเนาะ อีเวนต์อะไรต่อไปก็มาลุ้นเอา เราเดาว่าน่าจะเป็นอีเวนต์เก่านะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีบอกแบบนี้ มันก็ต้องเป็นอีเวนต์เก่าอยู่แล้ว ดีไม่ดีทางเพจเกมก็อาจจะอะไร อ่า อาจจะ อืม เอาอีเวนต์มาให้เราโหวตก็ได้ ให้แฟนๆโหวตว่าจะอยากเล่นอีเวนต์อะไร อะไรแบบนี้มา เรามาเปลี่ยนอีเวนต์กันเลย เอ้ย ไม่ใช่เปลี่ยนอีเวนต์ เปลี่ยนอวตารกันดีกว่านะ เป็นหลักฐานว่า เออ ฉันผ่านอีเวนต์นี้แล้ว แล้วเราก็ได้อวตารนี้เป็นรางวัลนะ อ่า เราก็ขอใช้อวตารรูป Spike นะคะ เป็นรูปโปร เขาแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเราผ่านแล้ว สักพักค่อยกลับมาเปลี่ยนเป็นลูน่าเหมือนเดิม เพราะว่าลูน่าสวยสำหรับเรานะ เราชอบลูน่า โอเค อีเวนต์ก็ประมาณนี้ของตกแต่งก็ไม่ได้อะไรเลย ส่วนอันนี้ประตูเชนเจอริงเราได้ ได้มาจากอะไรวะ นี่มันจะเจาะลูกโป่งมั้ง น่าจะเจาะลูกโป่งได้ เอามาวางดีกว่า อ่ะ วางวางไปให้รกๆ นี่ไง มีทางเดินดอกไม้มาขายด้วยนะคะ ใครยังไม่มีก็ไปซื้อเลย เรามีแล้ว นี่ทางเดินดอกไม้นะคะ วางแล้วเป็นยังไงก็เป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ ใครยังไม่ผ่านก็เหมือนกับอีเวนต์จะให้ใช้เพชรกับ กับอะไรนะ กับ กับผลึก ผลึกมิตรภาพนะคะ ธาตุแห่งความกลมเกลียว จ่ายไปเพื่อต่อระยะเวลาอีเวนต์ อีกหนึ่งวันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ใครยังไม่ผ่าน ใครมีเพชรพอหรือมีผลึก ผลึกเยอะก็ใช้ก็ได้นะทุกคน เพราะว่ารางวัลลูน่าก็สวยอยู่ มันน่าเก็บไว้อะ เพราะว่าลูน่าสวยจริงๆนะคะ แล้วบ้าน บ้านของลูน่าก็เป็น เป็นปราสาทเนี่ย ปราสาทผุพังนะคะ มีลูน่าอยู่ แล้วก็มี Rarity Nightmare Rarity สวมชุดเกราะปะ ชื่อเต็มๆ ก็อยู่นะคะ เราเห็นชาวต่างชาติมาโพสต์ก็เลยรู้ว่า Rarity ที่สวมเกราะอยู่บ้านหลังนี้เหมือนกัน อยู่ที่ปราสาทผุพัง โอเค เราว่าเพชรเรามี สามร้อยห้าสิบสี่ละ เราว่าจะซื้อโพนี่ที่มาลดราคาหนึ่งตัวที่เราตั้งใจจะซื้อไว้นะคะ ในอนาคตก็คือ ดูทุกคน สเนลเราได้ สี่สิบเก้าทับห้าสิบ แล้วนะ หอยทากเหลืออีกหนึ่งตัวเอง ดรอปยากมาก เจาะลูกโป่ง เจาะอะไรได้ยากมาก จะยังอยู่ไหม เราจะซื้อคุณป้า นี่ไง ป้าล็อบตี้นะคะ ลดตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหลือ สามร้อย เราว่าจะซื้อป้าล็อบตี้นะทุกคน ถ้าไม่มีใครว่าอะไรเราจะซื้อป้าล็อบตี้นะคะ จัดเลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ป้าล็อบตี้มีให้แลกไหมเนี่ย ในรางวัล มีป้าไหม มีป้าเปล่า ป้าป้า ไม่มี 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 โอเค ไหนๆก็มาลดแล้วนะคะ ดีกว่าจ่ายหกร้อย เราจะซื้อคุณป้าล็อบตี้กัน ป้าล็อบตี้ ทำไมเราไม่กดตรงลดราคานะ จะได้เร็วๆ นี่ไง ซื้อเลยนะ ซื้อแล้ว ป้าล็อบตี้ เยี่ยม ป้ามาแล้ว นี่ป้าล็อบตี้ของเรา ได้มาอยู่กับคุณป้าฮอลิเดย์แล้ว เย้ สองคนนี้คู่กันใช่ไหม ลองอ่านดูสิถ้าไม่เชื่อ นักเย็บผ้านวมชั้นครูโพนี่คนพิเศษสุดของป้าฮอลิเดย์เห็นไหม เป็นโพนี่คนพิเศษนะคะ ป้าร็อบตี้กับป้าฮอลิเดย์ และหนึ่งในผู้ปกครองที่ทุ่มเทเวลาให้สกูทารูมากที่สุด แถมเธอยังทำซัมยำได้เด็ดมากด้วย เห็นไหมทุกคนมันเลิศ เราได้ป้าร็อบตี้มาอยู่กับป้าฮอลิเดย์แล้วดูสิ น่ารัก ไหนลองอ่านของป้าฮอลิเดย์สิ พี่สาวของ Snap Chatter โพนี่คนพิเศษสุดของป้าล็อบตี้เห็นไหม มีความโรแมนติก และหนึ่งในผู้ปกครองที่ทุ่มเทเวลาให้สกูทารูมากที่สุด แถมเธอยังอบคุกกี้ได้อร่อยสุดๆเลยด้วย ต่างคนต่างก็ทำอาหารอร่อยนะคะ น่ารัก เราอยากได้ป้าล็อบตี้มาอยู่กับป้าฮอลิเดย์มานานแล้วนะคะ ในที่สุดเราก็ได้ซื้อป้าล็อบตี้ในราคา สามร้อย เพชรนะคะ ลดจาก หกร้อย เพชรตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน ใครอยากได้ป้าล็อบตี้ก็ไปซื้อได้นะคะ ถ้าเพชรใครถึง ป้าก็ไม่ได้เป็นโพนี่ที่สวยอะไรมากหรอก แต่เราซื้อมาแบบว่าเพื่อความอบอุ่นใจของ ของตัวเราเองของผู้เล่นเองก็คืออยากให้คุณป้าร็อบตี้มาอยู่กับป้าฮอลิเดย์นะคะ โอเค วันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากได้ซื้อป้าร็อบตี้ให้ทุกคนได้ชม ป้าร็อบตี้นี่ นางก็เก๋นะ มีความคุณป้าร็อบตี้คนแมน อะไรอย่างเงี้ย คุณป้าฮอลิเดย์กับคุณป้าร็อบตี้ได้มาอยู่ด้วยกันแล้ว ทุกคนอย่าลืมทำ quest เป้าหมายทุกวันเด้อ ร้อยยี่สิบ แต้มสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เรายังไม่แลกใครเลย มี สี่พันสามร้อย ละ อีก หกพัน ค่อยมาเลือกดูละกันว่าจะแลกตัวอะไรนะคะ โอเค คลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้นะคะ ชื่อเราในเกมนะ แบ็คเพอร์ ไม่ใช่มาแบ็คเพอร์นะ จำผิด ชื่อแบ็คเพอร์ เลเวล ร้อยห้าสิบสอง นะ รูปอวตารเป็นรูป Spike นะคะ รหัส หนึ่ง เอฟ แปด ห้า เอฟ เอ นะคะ ถ้าใครอยาก add เพื่อนก็ add มาเลย ส่วนการไปเยี่ยมเพื่อนนั้นก็ยังเป็นหลอนๆอยู่ ยังเข้าไปเยี่ยมเพื่อนที่เป็นเพื่อนใหม่ไม่ได้สักทีนะคะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันไปเยี่ยมได้แต่เพื่อนเก่าที่มีมานานแล้วตั้งแต่ก่อนเราทำช่องอีกนะ ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเกมเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่จะแก้จุดนี้สักที อืม โอ้ เราสุ่มเยี่ยมนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้บ้านใคร โอเค ทุกคน ใครเป็นเพื่อนกับเราไหม เม้น เม้นบอกชื่อในเกมกับเลเวลก็ได้นะ เราจะลองไปเยี่ยมดูว่า ว่ามันเข้าไปเยี่ยมเพื่อนได้ไหมนะคะ เม้นบอกก็ได้ เดี๋ยวเรา เรา เราจะลองเข้าไปดู เราจะ เอาอย่างงี้ ใครที่มาเม้นบอกแล้วเราเข้าไปเยี่ยมได้ เราจะทิ้งกล่องของขวัญไว้ให้ที่บ่อ บ่อน้ำที่มีม้าเงือกนะคะ โอเคเนาะ ถ้าใครเม้นไว้นะ โอเค งั้นวันนี้ก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและหวังว่าทุกคนจะได้อีเวนต์ อ่า ได้รางวัลอีเวนต์ แล้วก็ผ่านอีเวนต์กันด้วยความแฮปปี้ทุกคนนะคะ ใครที่ไม่ผ่านก็เสียใจด้วยเนาะ ไว้ ไว้อีเวนต์มารอบหน้าค่อยมาตั้งใจเล่นกันใหม่นะคะ โอเค วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย